น้องถ่ายแล้วนะน้องบาสถ่ายว่าวัดเป็น
นั่นไงน้องก็กดถ่ายเลยค่ะ กดถ่ายตรงกลางนั้นอือนั่นไงมันก็ติดแล้วลูก
อีกแล้ว
ใช่ค่ะติดแล้ว
ไม่แล้ว
อ่ะไดโนโซราทอของน้อง
นกคู่หรือไม่หยงได้ไหมเห็นไดโนเสาร์แล้วไดโนโทรทัศน์แล้ว
น้องพูดภาษาอะไรอะลูก ทองแดงมาเป็นพืชเลย ไดโนโซราเสาร์แล้วมัน
เห็นในโทรทัศน์แล้วไม่หยง
ครับ
นี่ตัวนี้แล้วเห็นมันแล้ว
เห็นมันแล้วก็ถ่ายมันเลย โอ้โหติดแต่คอ
นี่ตัวคอยเอาเป็น
นั่นไงอีกตัวหนึ่งข้างหลังน้องไงมีอีกกล่องหนึ่งข้างหลังน้องอะค่ะ ตัวอะไร เหมือนกันไหม เหมือนกันเหมือนกันอันนั้นเหมือนกัน กี่กล่องนี่วันหนึ่งนี่อะ
ไม่หยงยังมีไดโนเสาร์ ลารถอีกกล่องหนึ่ง เก็บลงมา เก็บมา เก็บมาแล้ว อันนี้เป็นไดโนเสาร์ช้างด้วย อันเป็นคู่ กัน ไม่ใช่